สวัสดีค่ะ บ่ายนี้จะมาทำการทดลอง หนอนชอนใบ ส้มโอเรานะคะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยอดอ่อนชอบมากเลย มันยังไม่ตาย เนี่ย มันยังดิ้นเดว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 อยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ สีเหลืองๆ เราจะมาทดลอง โดยใช้ อันนี้เป็น อุ๊ย เข้าตา เป็นน้ำหมัก น้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ น้ำหมักมะกรูดใส่ ผสมกับสไลด์ <laughs> ดูซิ ดูซิ ถ้าโดนตัวแล้วเขาจะ มองเท่งไหม เอาแบบว่า เอาที่เห็นตัวนะ เดี๋ยวหาตัวก่อน เนี่ย อุ้ย เดี๋ยว ตัวเมื่อกี้ไปไหน ใบนี้แล้วกัน ใบนี้เยอะมาก เนี่ย ยังเป็นๆอยู่นะ เดี๋ยวลองเทดูดิ ฟับ เนี่ยเราเท บ็อกซี่ ไม่มี นี่ ดูสิว่าจะ เป็นยังไง จะทำลายกำแพง ที่มันเคลือบไว้ไหม สีขาวเนี่ย ไกลก็ไม่เห็น เห็นไหมคะ มันอันตรายมากเลย ไอ้หนอนชอนใบเนี่ย มันทำให้ใบหงิกใบงอ แล้วก็ ไม่เจริญงอกงาม ตายไหม ตุย อุ๊ย